ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ว่าแต่วันนี้เนี่ยนอกจากจะมีเรื่องราวของคุณครูไพบูลย์แล้วนะคะเรายังมีข่าวบันเทิงมาเมาส์กันอยู่คนเดียวก็เมาได้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเมาส์กันดีกว่าในช่วงนี้เลยค่ะไทยไทยเมาทูเมา
ไทยไทย เมาท์ทูเมาท์
มาเลยเมาส์ทูเมาส์กันในช่วงนี้นะคะเป็นข่าวที่เรียกว่าโอ้โหเหล่าบรรดาสาวเทนี่นะคะจะต้องหลบกระเด็นให้เธอเลยกับข่าวของสาวคนนี้ค่ะ สวยเลิศปอยตรีชฎาไม่รีบรักขอรอคนศีลเสมอกันดีกว่า แม่คือแม่จริงๆนะสาวคนนี้เนี่ยบอกเลยทั้งสวยนะคะทั้งเก่งนะคะมีธุรกิจเป็นของตัวเองแถมตอนนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครติดตาม ไอ จี ของเธอนะเธอจะมีการเรียนเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับทางด้านของฟิสิกส์เคมีต่างๆนานาเนี่ยเรียกว่าเก่งครบเครื่องจริงๆนะคะถือว่าเป็นสาวประเภทสองที่สวยและเก่งมากๆอีกหนึ่งคนนั่นเองนะแต่ว่าเอ๊ะสวยเก่งแบบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าทำไมทำไมยังไม่มีหวานใจตัวจริงสักทีนะคะจนทีมงานของเราเนี่ยนะคะก็ไปขุดมาว่าเอ๊ะทำไมน้องปอยถึงยังไม่มีแฟนนะคะอ่าเราก็เลยมีบทสัมภาษณ์จากคุณปอยมาฝากกันนั่นเองนี่บอกเลยนะคะว่าแต่ว่าสวยมากเลยนะเหมือนผู้หญิงมากเลยนี่เขาถามว่าหนุ่มๆหลายๆคนเนี่ยมองว่าคุณปอยเนี่ยเป็น working woman เลยไม่กล้าที่จะเข้ามาจีบคุณปอยนะคะคุณปอยเขาก็เลยบอกว่าเออก็ขอ รอวันสำหรับคนที่มีศีลเสมอกันดีกว่าค่ะแล้วก็วงเล็บหัวเราะ <laughs> นิดนึงแล้วก็วงเล็บปิดนะคะบอกว่าต้องรอก่อนถ้าเกิดว่าศีลไม่เสมอกันเนี่ยเขาก็ไม่ซีเรียสนะคะรอได้ไม่รีบร้อนอะไรนะแล้วคนก็เลยถามต่ออีกว่า อย่างเงี้ยแสดงว่าเราสวยเลือกได้จะเลือกใครก็ได้ใช่ไหมคะคุณปอยคุณปอยบอกว่าไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะคะไม่เคยคิดเลยจริงๆเออนะที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อ ก็ไม่รู้ว่าที่เข้ามาเนี่ยมาจีบหรือเปล่านะคะแต่ว่าปอยเนี่ยมีความเขาเรียกว่ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนอยู่แล้วเออนะแล้วเขาบอกว่าเท่าที่คุณปอยตอบคำถามเนี่ยดูเหมือนว่าคุณปอยจะไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องราวของความรักนะคะคุณปอยก็เลยบอกว่าตอนนี้ชีวิตของปอยเนี่ยแบ่งเป็นสามอย่างด้วยกันอย่างแรกเนี่ย คือจิตใจถ้าเกิดว่าปอยทำอะไรสิ่งนั้นมันต้องอยู่ในความรู้สึกที่ว่าเราไม่บังคับใจตัวเองเราไม่ฝืนความรู้สึกหลายๆคนเนี่ยจึงเห็นว่าเอ๊ะ คุณปอยเข้าวัดปฏิบัติธรรมหรือว่าเรียนเกี่ยวกับเรื่องโปรแกรมสมองต่างๆนานาจะเห็นบ่อยเลยนะคะหรืออันที่สองบอกว่าเรื่องของธุรกิจธุรกิจที่คุณปอยทำเนี่ยเขาบอกว่าที่ทำไปเนี่ยไม่ได้เพราะว่าแค่มันได้เงินนะแต่ว่าปอยทำเพราะมันคือสิ่งที่ปอยรักมากกว่าส่วนอย่างที่สามในสุดท้ายนะคะคือเรื่องของวงการบันเทิงคืออยากทำงานแล้วไปได้ไกลถึงระดับโลกตามที่เคยตั้งใจเอาไว้นะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็คาดหวังเธอก็บอกว่าอยากจะทำทั้งสามอย่างเนี่ยให้มันประสบความสำเร็จมากกว่าอืมนะแล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะแสดงว่าความรักนี่ไม่เคยคิดหรือเปล่าคะเขาบอกว่าเออความรักเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องของจิตใจนะคะอยู่อันแรกสุดเลยค่ะทำไมจะไม่คิดล่ะคะพี่เออก็ตอบมาแบบนี้นะคะแม่น่ารักจังคุณผู้ชมนะเอาเป็นว่าใครหลายๆคนที่ติดตามผลงานของคุณปอยจะเห็นเลยนะคะว่าผลงานหนังที่อยู่ฮ่องกงเนี่ยคุณผู้ชมโด่งดังมากนะคะมีแฟนคลับชาวจีนชาวไทยเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูซิว่าประวัติการเข้าวงการของคุณปอยตรีชฎาเนี่ยเข้าวงการมาปีไหนอะไรยังไงนะคะบอกเลยค่ะว่าคุณปอยคุณผู้ชมเห็นหน้าหวานๆแบบนี้นะคะเธอเป็นสาวใต้นะคะอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเองและรู้ว่าตัวเองเนี่ยอยากเป็นผู้หญิงตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะแล้วก็เขาบอกว่าเมื่ออายุสี่ขวบเองเนี่ยแอบหยิบกระโปรงของลูกเพื่อนแม่มาใส่ตาตานะเออแล้วเขาบอกว่าคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพยายามบังคับให้เตะฟุตบอลเล่นอะไรแบบแมนๆนะคะแต่น้องก็ไม่ชอบเธอก็บอกว่าเฮ้ยชอบเล่นตุ๊กตาบาร์บี้อ่ะแอบซ่อนไว้ในห้องนอนมานานนะคะจะไม่กล้าบอกพ่อกับแม่นะแต่ว่าทางครอบครัวเนี่ยก็ทราบว่าเออน้องอยากเป็นผู้หญิงแล้วก็โอเคก็ตามใจนะคะแล้วก็เมื่อเขาจบม หก หรืออายุสิบแปดปีเนี่ยจึงตัดสินใจเลยนะผ่าตัดแปลงเพศนะคะพร้อมกับเดินทางจากภูเก็ตเนี่ยเข้ามากรุงเทพและมาประกวด Miss Tiffany Universe นั่นเองนะคะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเธอก็ได้คว้าตำแหน่งชนะเลิศไปที่สำคัญยังไปประกวด Miss International Queen นะคะซึ่งเธอก็ได้รับตำแหน่งชนะเลิศมาอีกด้วยโอ้โหไม่ธรรมดานะคะทำให้เธอเนี่ยเรียกว่าชื่อเสียงของปอยตรีชฎานะคะโด่งดังมากๆเลยแล้วก็มีการเล่นภาพยนตร์หลากหลายเรื่องคุณผู้ชมนะคะเล่นเออไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เมืองไทยก็จะเป็นปล้นนายะเออนี่จะคุ้นๆกันนะคะหรือว่าละครโทรทัศน์เธอก็จะเล่นบ้างนะรวมไปถึงมิวสิกวิดีโอนะคะหลายๆวงเลยและล่าสุดนี่อ๋อเล่นหนังที่ฮ่องกง The White Storm คุณผู้ชมแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะ From Vegas to Macau ภาคสองในปี สองพันสิบห้า นี้เองนะคะเรียกว่ามีผลงานเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นทั้งผลงานทางด้านการถ่ายแบบนะคะนี่นี่แล้วก็ล่าสุดเขาบอกว่าได้รับรางวัลนะคะ The Nine Fever Award ครั้งที่หนึ่งสาขา Miss Queen Fever ก็คือสาวประเภทสองที่รับความนิยมมากที่สุดอีกด้วยโอ้โหเรียกว่าความสามารถไม่ธรรมดาเลยคุณผู้ชมนะเคยเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะคะที่เขาไปออกรายการที่ญี่ปุ่นเนี่ยคนตกใจมากว่าเฮ้ยคนนี้เหรอเคยเป็นผู้ชายมาก่อนถือว่า ตกตะลึงคุณผู้ชม สาวคนนี้นะคะ เรียกว่าทำเอาผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยหลบจริงๆกระเด็นจริงๆนะยกให้เลยสำหรับคุณปอยตรีชฎานะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นความน่ารักแล้วก็เรียกว่า ใสๆของคุณปอยนะ ซึ่งตอบแล้วนะคุณว่าไม่แคร์ถามว่าจะมีแฟนเมื่อไหร่ก็รอเจอคนที่แบบมีบุญเสมอกันมีศีลเสมอกันแล้วค่อยว่ากันนั่นเองนะคะ ขอบคุณข้อมูลกันด้วยนะคะ ภาพประกอบสวยๆแบบนี้จาก ไอ จี ของคุณปอย แล้วก็เนื้อหาข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง